สวัสดีค่ะ กระแสข่าวดังมาแล้วค่ะ คืนนี้ไลฟ์ขายเสื้อผ้าแตงโม แอนนาจัดเต็ม เตรียมไลฟ์สดขายเสื้อผ้าแตงโม ใครอยากได้อ่านรายละเอียดเลย แอนนาเพื่อนคนสนิทของแตงโมได้ออกมาโพสต์ข้อความ เตรียมไลฟ์สดขายเสื้อผ้าของแตงโม รายได้นำไปบริจาคสาธารณกุศล ยังคงต้องติดตามกันอย่างต่อเนื่องกับคดีแตงโมนิดาที่พลัดตกเรือจนเสียชีวิตนั้น ซึ่งคดีดังกล่าวมีควันหลงมากมายจากหลายฝ่ายเลยทีเดียว ไม่ว่าจะเป็นจากแม่แตงโม ห้าคนบนเรือ นักการเมือง หรือทนายชื่อดังหลายๆคน ล่าสุดทางฝั่งแอนนา ซึ่งเป็นเพื่อนสนิทของแตงโมนิดา ได้ออกมาโพสต์ข้อความระบุว่า วันนี้หนึ่งทุ่มไลฟ์สดเสื้อผ้าของโมนะคะ รายได้นำไปบริจาคสาธารณกุศล ฝากเพื่อนๆ ช่วยแชร์ให้ถึงคนที่อยากได้จริงๆทีนะคะ ขอขอบคุณแหล่งข่าวจากทีนิว ขอบคุณเพื่อนๆที่ฟังคลิปช่องกระแสข่าวดังค่ะ ช่วยกดไลค์กดแชร์เป็นกำลังใจให้เราด้วยนะคะ